สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมานะครับเล่าในเรื่องของบุคคลที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออาจารย์มีคำทำนายมาฝากกันนะครับ นะครับ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับจะมีบุญหนุนนำนะครับเทพรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพระเกศหนุนนำนะครับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่จะเป็นลายมือของอาจารย์นะครับหมอ นะครับ ที่สามารถชี้แนะชี้นำ หรือสอนคนอื่นได้นะครับ นะครับตาสัญลักษณ์นี้นะครับตาสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นตาสัญลักษณ์ของคนที่เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมและเมื่อชดใช้กรรมเสร็จแล้วอะไรแล้วบุคคลผู้นั้นก็จะนะประสบความโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ อาจารย์ ก็มีมาฝากวันนี้ในเรื่องของบุคคลที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับใครที่ชอบนะครับ ในคลิปนี้ของอาจารย์นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับ นะให้อาจารย์ด้วยนะครับ นะถ้าใครชอบคลิปนี้อาจารย์มีที่คิดว่ามีประโยชน์นะกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้คนอื่นๆด้วยอะไรด้วยนะครับขอบคุณมากครับ